โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องมังคงนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม
Hotel Hideaway นะครับ
วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำการ ทำสติ๊กเกอร์นะครับ
อืม
อืม อยากรู้ใช่ไหมว่าจะทำสติ๊กเกอร์อะไรก็ ไปดูกันเลยครับ
You leave, just let me lose interest. You won't find no better than this. I swear, girl, if you leave.
โอเคครับ วันนี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของในหน้าเกมแล้วนะครับ อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นสติ๊กเกอร์อะไรก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้เลยครับ นี่ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันต้องทำยังไงครับ ก็อันดับแรกนะครับ อืม ให้เราไปที่ เห็นตัวนี้ไหม คนยืนมุงเต็มเลยตรงเนี้ย ร้อยยาย ยายคนแก่ๆ นั่นแหละ ให้เราโผล่มาแล้วเราก็กดแตะที่ตัวเขาแล้วก็ชี้ ชี้ไป อะไรประมาณเนี้ย อืม เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน มี มีหรือเปล่าวะ ดูก่อน โอเค เหมือนจะไม่มีนะครับ เป็นตัวนี้นะ สติ๊กเกอร์ โอเคนะครับ ก็ณเวลาตัวนี้นะครับ สำหรับ ที่จะนะครับ มันมีสองเงื่อนไขนะครับ เราต้องมายืนตรงนี้ เวลา ตีสาม ตีสามเท่านั้นนะครับ ที่เราจะทำได้นะครับ ต้องตีสามเท่านั้นนะ อืม พอมาถึงตีสามแล้ว ให้เราอยู่ประมาณสัก ยี่สิบนาทีก็ได้ หรือจะ ประมาณสัก ตีสามถึงตีสี่ก็ได้ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้นะครับ แล้วพอ ถึงสักพักแล้วก็ เรามาถึงพรุ่งนี้ใหม่นะครับ มาถึงรอตีสามเหมือนเดิม แล้วก็รอโผล่มาแล้วก็เราก็จะได้ติ๊กเกอร์ มาเห่าอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก อืม จะตีสามแล้วนะครับ เหลือ เท่าไหร่วะ เจ็ดนาที ใช่ป่าวะ นั่นแหละ อีกสิบ สิบสองนาทีดิ เออ นั่นแหละ พอถึงสิบสองนาทีแล้วก็ เราก็มาชี้นะครับ ดูดิ คนมายืนรอเต็มเลย ไม่ ไม่เต็มละ กี่คนวะเนี่ย ห้าคนเอง <laughs> เต็มประสาน โอเค แล้วก็ เราจะตัดก่อน เฮ้ย เราจะตัดยังไงวะ อยู่อย่างนี้แหละ อืม ไม่ตัดดีกว่า อยู่อย่างนี้แหละ โอเคตัดดีกว่าเดี๋ยวไปเลยวะเดี๋ยวคนดูเขารอนะตัดดีกว่าตัดแล้วกันลืมไปลืมไป ผมว่า มันมีกฎด้วยนะของเอ้ยไม่ใช่กฎดิมันมีกติกาเราจะได้สติกเกอร์ตัวนี้เราต้อง แตะแล้วชี้ไม่ให้หลับไม่ให้หลับด้วยนะ ไม่ต้องปล่อยให้มันหลับถ้าเราหลับคือเราตัดสินนะคือแบบเราไม่ได้แน่นอน อะไรประมาณเนี้ย แล้ว อืม ห้ามขยับเนื้อขยับตัวห้ามพิมพ์ด้วยนะ ถ้าเราพิมพ์แม้แต่คำเดียวตอนเวลากำลังเราจะทำเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เลยก็ได้เราอาจจะแบบ เลื่อนต้องต้องเลื่อนวันใหม่อะ ประมาณเนี้ย ต้องเลื่อนวันใหม่ต้องตีสับใหม่พรุ่งนี้เลยประมาณเนี้ย อืมประมาณเนี้ย แล้วอืม ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคตอนนี้ก็คนก็มามุงเยอะแล้วนะ คนก็ต้องอยากได้เหมือนกันแหละ โอเค
A few moments later.
โอเคครับนี่ก็จังครับต่อเวลาก็ เท่าไหร่วะ ตีสอง ห้าสิบเก้านะครับนี่ก็ถึงเวลาแล้วก็ แล้วก็จะนั่งเอ้ยไม่ใช่ดิยืนแบบนี้ดิ ยืนรอนะครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ เอ้ย ก็ต้องรอนานอีกอืม ใครมาเนี่ย เฮ้ยเอาอะไรวะ <laughs> งงนะ อะไรวะเนี่ย ให้ทุกคนแบบกดตรงนี้นะครับแล้วก็ชี้ไปเลย นี่ให้ทำแบบนี้นะครับ ถือเป็นการสอนนะครับแล้วก็ให้ถึงเวลาประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย ไม่ถึงประมาณสักตีสี่ก็ได้แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนจะขี้เกียจไม่ขี้เกียจนะครับ แล้วก็ ทำไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ได้งงเฉยเลยเอ้า อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกรอบอัปเดตดีปะเนี่ย อืม งงเลยจู่ๆก็ได้ เห็นไหมเวลาตีสามแบบถ้าถ้าเราแบบ ถ้าเราเคยทำนะถ้าเราเคยทำแล้ว แล้วเรามารอประมาณสักตีสามประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะให้ไอ้ติ๊กเกอร์ตัวนี้ออกมา ประมาณเนี้ย แปลกๆไหมเวลาทำไมผมทุย เฮ้ย แปลกๆไหมทำไมถึงพูดเบา อ๋อ ผมแอบเล่นครับไม่ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ก็คือแบบว่า เขาพูดดังไม่ได้อะประมาณเนี้ยอืม ที่บ้านเขานอนหมดแล้วอะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยอะ ก็เลยพูดดังไม่ค่อยได้อืมประมาณเนี้ย โอเคครับอืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับอืม สำหรับผู้ติดตามคนใหม่ก็ ฝากกดติดไลค์ ทุย ฝากกดติดตามกดใจด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่เลยก็อยาก อืม ผู้ติดตามประมาณสักหนึ่งพันไวๆ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืมพอละ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดละ ได้งงเฉยเลย โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดีลาลาลา